สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะวันนี้ต้องติดตามการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นการประชุมรอบที่ห้าของปีนี้และเป็นการประชุมกนง.ครั้งที่สองนับตั้งแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้ามาบริหารประเทศนะคะซึ่งต้องลุ้นค่ะว่ากนง.จะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับร้อยละสองต่อไปหรือไม่หลังเศรษฐกิจไทยเริ่มปรากฏสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นค่ะสำหรับการประชุมรอบนี้ค่ะนักวิชาการภาคเอกชนและสถาบันการเงินต่างคาดการไปในทิศทางเดียวกันค่ะว่ากนง.จะยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมต่อไปโดยให้เหตุผลว่าแม้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจจะมีทิศทางของการฟื้นตัวที่ดีขึ้นจากการบริโภคภาคเอกชนที่เริ่มฟื้นตัวตามความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ปรับตัวดีขึ้นหลังจากที่ปัจจัยทางการเมืองกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งขณะที่การส่งออกก็เริ่มได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวขึ้นของเศรษฐกิจประเทศขนาดใหญ่โดยเฉพาะสหรัฐและยูโรโซนนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะการส่งออกยังฟื้นตัวได้ช้ากว่าที่คาดการไว้เดิมในขณะที่การท่องเที่ยวยังคงมีทิศทางที่อ่อนแอส่วนการลงทุนภาคเอกชนยังให้ภาพที่ทรงตัวจากไตรมาสก่อนจากการที่ผู้ประกอบการรอประเมินความชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายของภาครัฐนะคะจึงเชื่อว่ากนง.น่าจะรอพิจารณาข้อมูลเศรษฐกิจในเดือนหน้าอีกระยะเพื่อประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เพื่อให้เห็นภาพของการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากกว่านี้ค่ะก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปซึ่งเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้กนง.ก็จะแถลงออกมาให้ทราบกันค่ะ ส่วนเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการนะคะอธิบดีกรมบัญชีกลางเตรียมนำข้อมูลหารือกับคณะรักษาความสงบแห่งชาติในเร็วๆนี้ค่ะโดยนายมนัส แจ่มเวหาอธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยค่ะว่าขณะนี้กำลังรวบรวมข้อมูลผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับการปรับขึ้นเงินเดือนตามนโยบายคสช.ซึ่งหากปรับขึ้นทุกกลุ่มในอัตราร้อยละแปดจะเป็นภาระงบประมาณปีละ สี่หมื่น ล้านบาทและจะเป็นภาระผูกพันในอนาคตที่ภาครัฐจะต้องจ่ายบำนาญในอัตราสูงดังนั้นจึงต้องนำเสนอคสช.พิจารณาอย่างรอบคอบค่ะทั้งนี้หากคสช.ตัดสินใจปรับขึ้นเงินเดือนเจ้าหน้าที่รัฐทุกประเภทในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะในอัตราร้อยละแปดจะมีผู้ที่ได้สิทธิ์แบ่งเป็นข้าราชการ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนลูกจ้างประจำ หนึ่งแสนหกหมื่น คนพนักงานราชการ สองแสนหนึ่งหมื่น คนและผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญจำนวน หกแสนหนึ่งหมื่น คนซึ่งจะทำให้ภาครัฐมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเดือนละ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท แต่หากปรับขึ้นร้อยละเจ็ดค่ะจะใช้เพิ่มขึ้นเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยสาม ล้านบาท ซึ่งถ้าหากจะปรับขึ้นเฉพาะข้าราชการชั้นผู้น้อยก็จะต้องมีการจำกัดความร่วมกันว่าจะเป็นกลุ่มใดบ้างที่ควรจะได้รับสิทธิ์ดังกล่าว แต่ในส่วนของข้าราชการบำนาญนั้น เพิ่งจะมีการปรับขึ้นบำนาญขั้นต่ำให้เป็นเดือนละ เก้าพัน บาทไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่มีมากขึ้นนะคะ ก็ได้ส่งผลให้การใช้จ่ายเริ่มฟื้นตัวขึ้นค่ะ ขณะที่เศรษฐกิจก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นต่อเนื่อง ธุรกิจบัตรเครดิตจึงเริ่มออกแคมเปญกระตุ้นการใช้จ่าย ล่าสุดนะคะ เค ที ซี เจาะหมวดสุขภาพและความงาม หลังพบว่าครึ่งปีแรกมีการใช้จ่ายในหมวดนี้เพิ่มขึ้นถึงร้อยละเจ็ดค่ะ นางประณยานิฐานนท์ผู้อำนวยการธุรกิจบัตรเครดิตบริษัทบัตรกรุงไทยหรือ เค ที ซี เปิดเผยว่าในครึ่งปีแรกสมาชิกบัตรเครดิต เค ที ซี มีการใช้จ่ายในหมวดสุขภาพและความงามรวมกว่า สามพันหกร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึงร้อยละเจ็ดค่ะ โดยมียอดใช้จ่ายเฉลี่ยต่อบัตรสูงถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทในครึ่งปีหลังซึ่งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจมีแนวโน้มดีขึ้น ผู้บริโภคมีความมั่นใจในการใช้จ่าย เค ที ซี จึงออกแคมเปญเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายผ่านบัตรให้มากขึ้น โดยร่วมมือกับร้านค้าชั้นนำ หนึ่งร้อย แห่ง จัดทำหนังสือคู่มือในการดูแลสุขภาพและความงาม พร้อมกับให้สิทธิประโยชน์แก่สมาชิกบัตรตลอด หนึ่ง ปี ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ โดยจะมอบหนังสือดังกล่าวให้แก่ลูกค้าบัตรกลุ่มที่มียอดใช้จ่ายในหมวดสุขภาพและความงามสูงสุด และวางจำหน่ายในร้านหนังสือทั่วไปค่ะ ด้านการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานนะคะ กระทรวงพลังงานส่งเสริมให้มีการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มาประยุกต์ใช้ในการอนุรักษ์พลังงานภายใต้โครงการตามรอยพ่อใช้พลังงานอย่างพอเพียงค่ะ นายชุมพล ทิตยารักษ์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพลังงานเปิดตัวโครงการตามรอยพ่อใช้พลังงานอย่างพอเพียง ซึ่งกระทรวงพลังงานจัดทำขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทน โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแบบอย่าง เพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยเชิญชวนประชาชนผู้แทนชุมชน ส่งเรื่องราวการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในด้านพลังงานนะคะ เข้าร่วมประกวดภายใต้หัวข้อ ดูพ่อทำแล้วนำมาปรับใช้ความยาวหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ พร้อมถ่ายภาพกิจกรรม ขออภัยค่ะ พร้อมภาพถ่ายกิจกรรมนะคะ โดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือก แปดสิบเจ็ด คน จะได้เข้าศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมกับการสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องพลังงาน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แล้วนำไปใช้ได้จริง ผู้ที่สนใจสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์บริการร่วม กระทรวงพลังงาน โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้นะคะ ดัชนีปรับตัวลดลงตามตลาดต่างประเทศค่ะ ส่วนการซื้อขายหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาร่วงลงอย่างแรงค่ะ หลังนักลงทุนวิตกกังวลต่อสถานการณ์ความตึงเครียดที่ขยายตัวขึ้นในยูเครนค่ะ ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์นะคะลดลงไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง จุดค่ะ ปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด จุด NASDAQ ลดลง สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า จุด ปิดที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสองจุดแปดสี่ จุด และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงไป สิบแปดจุดแปด สิบแปดจุดเจ็ดแปด จุดนะคะ ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียปิดตลาดในภาคเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าร่วงลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง จุด แตะที่ระดับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ จุดค่ะ ห่างเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดที่ระดับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดแปด จุด ปรับลดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสามแปด จุดค่ะ ส่วนบรรยากาศการซื้อขายหุ้นไทยนะคะ เช้าวันนี้ดัชนีอ่อนตัวลงหลังปรับตัวขึ้นต่อเนื่องติดต่อกัน สอง วันค่ะ เนื่องจากได้รับปัจจัยกดดันจากต่างประเทศ โดยปิดตลาดในภาคเช้าวันนี้นะคะ ดัชนีแตะที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าจุดห้าหก จุด ลดลงไป สามจุดสี่สอง จุด มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ไปดูราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐนะคะ ปิดตลาดไปเมื่อคืนนี้ ปรับตัวลดลงไป เก้าสิบเอ็ด เซนต์ค่ะ ปิดที่ เก้าสิบเจ็ด เหรียญ สามสิบแปด เซนต์ต่อบาร์เรล ต่ำสุดในรอบ หก เดือน ส่วนเบรนท์ลดลงไป แปดสิบ เซนต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยสี่ เหรียญ หกสิบเอ็ด เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำนะคะ วันนี้ราคาทองปรับขึ้นไป ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ โดยทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนรูปพรรณขายออกที่บาทละ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทถ้วนค่ะ